เค แป้งฟังในข้อ 5 เนาะในข้อ 5 ลองเปลี่ยนประโยค จากที่เขาบอกว่า私の夢はいつか自分で家を建てることความฝันของเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ความฝันของเขาคือการที่ เขาได้สร้างบ้านด้วยตัวเอง ถ้าเปลี่ยนเป็นประโยคของแป้งจังเองนะคะ แป้งจังจะบอกว่าความฝันของแป้งจังคือการอะไรดีคะ ไอเซจะ อ่านเซจะปิดให้ตรงนี้ ปิดตรงนี้เนี่ย ปิดไหมปิดไหม เนี่ยเอาคำว่าอุจิโอทาเตรุออก แล้วความฝันของแป้งจังคือการอะไรด้วยตัวเองดี สักวันหนึ่งเราจะทำอะไรด้วยตัวเองดี ไอ้考えてみてください。
私の夢は
อือฮึ
いつか
อือฮึ
自分で
อือฮึ自分でอะไรดีคะ
あー
何でもいいลองนึกคำลองนึกแบบสิ่งที่เราชอบก็ได้好きなことでもいい趣味でもいいหรือ将来の仕事でもいいอะไรดีคะ
コーヒー、コーヒーを
โคฮิโอ เขียนไม่พอเขียนตรงนี้
する、すること。
จะบอกว่าทำกาแฟใช่ไหม หรือเปล่า
ใช่
คำว่าทำนะคะเราจะใช้คำว่าซึคุริมัสเราลองผันซึคุริมัสให้เป็นรูปพจนานุกรมสิซึคุริมัสผันเป็น
スク、スクル、スクレ。
作るいいですね。作るもう一回私の夢は
私の夢はいつか自分コーヒー、
自分で
自分でコーヒーを作ることです。
素晴らしい、素晴らしい夢ですね。コーヒーが好きですか？
いえ。
ไม่ชอบแต่ว่าโอเคโอเคเป็น example เนาะเดี๋ยวให้เวลาเดี๋ยวเวลาเรามีเวลานั่งคิดเรื่องความฝันตัวเองลองแต่งไหมแล้วส่งให้เซตรวจได้นะคะโอเคทีนี้ข้อต่อไปろく番読んでください。地図が
地図があったら
อือหือ
一人で行けます。
อือหือ มาอีกแล้วค่ะ question word บวกด้วยคำช่วยปกติกับบวกด้วย demo ก็เป็นคำช่วยเหมือนกันเนาะทีนี้เซเพิ่งอธิบายไปตรงนี้ใช่ไหมคะ question word ถ้าบวก question word เนี่ยก็จะยกตัวอย่างนะนี่โดโคดาเลอิสึถ้าบวกด้วยค่ะหมายถึง some ใช่ไหม somewhere someone something อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอบวกด้วย demo ความหมายคือ ever เราจะใช้โดโคเอฮิโตริเดอิเคมัสหรือโดโคเดโมฮิโตริเดอิเคมัสลองดูสิคะ ประโยคข้างหน้าบอกว่าอะไรคะจิสึกะอัตตระจิสึคือ จิสึคืออะไรแป้งจางอันเซวาดละ วาดไม่เหมือนแล้วเหมือนน้อง <laughs> หมา เอาไม่อ่ะจิสึคืออะไรลูก
แผนที่เหรอคะ
แผนที่นะคะจิสึกะอัตระ if I have a map ทำไมคะฉันจะทำไมอิเคมัส
เอ่อ ไปที่ไหนก็ได้どこでも
ตอบข้อไหน
ข้อแรก
どこでも地図があったらどこでも一人で行けますถ้าฉันมีแผนที่นะฉันจะสามารถไปที่ไหนก็ได้ one person โดยคนเดียวตามลำพังแต่เจขอบอกเลยว่าเจถึงจะมีแผนที่แต่งประโยคใหม่ จำเรื่องถึงแม้ได้ไหมเปลี่ยนจากตลาดเป็นอะไรนะลูกจีสึกะอัต อะไรเตะอะไร
でも
จิสึกะอัตเตโม สำหรับเป็นเซนะหรืออาจจะแป้งสั่งด้วยจิสึกะอัตเตโมฮิโตโดโคเดโมฮิโตริเดอิเคมัสเปลี่ยนเป็น
いけません。
อิเคมาเซนอันแรกบอกว่าถ้าฉันมีแผนที่นะฉันจะสามารถที่ไหนได้แต่กับการสำหรับเซนนะถึงแม้ฉันจะมีแผนที่ฉันก็ไม่สามารถไปที่ไหนคนเดียวได้ เซนเป็นคนที่ดูแผนที่ไม่เป็นเลยขอยอมรับว่าไม่มีทักษะด้านนี้แบบทุกวันนี้ยังงงทิศอยู่นะว่าอันไหนคือทิศเหนือทิศใต้ โอเคค่ะข้อต่อไปนะดาบังยนเดกุดาไซ ข้อนี้หนูถูกเนาะเซข้ามไปแล้วกันข้อนี้ถูกนะคะอ่ะข้อ8ก็ถูกจริงๆที่เหลือหนูถูกหมดแล้วเนาะอ่ะโอเค อ่ะเฉลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะอธิบายไปแล้วอ่ะโอเคตรงนี้มีคำถามไหมคะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเนาะโอเคเดี๋ยวงั้นเราเรียนต่อเฉลยมาต่อในอันถัดไปนะคะ เซฟอันนี้ให้แป้งฟังก่อน